พ่อพี่น้อง สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวลูกค้าก็สิเข้ามาค่ะ ฟ้าวกิน มาค่ะ ก็บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเนื้อค่ะ เนื้อติดกระดูก เนื้องัวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีเนื้อหมูทอดเนาะ ไอ้เนื้อ แม่คิดว่าเนื้อสันในมันนะ ภาษาสเปนเขาเอิ้น solomillo เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เนื้อหมูกับเนื้องัวเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ชนแก้วค่ะ อุ๊ย ไข่กับน้ำปลานะคะเนาะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ อาหารเราวันนี้ง่ายๆ ก็บอกแล้วว่าง่ายๆ นะคะเนาะ ไม่ยาก แจ่วบองค่ะ แจ่วบองทำเอง มือคลุก วันนี้เรากินมือนะคะเนาะ แต่ข้าวเจ้าค่ะ ไข่ต้ม ไม่เคย สมัยตอนอยู่เมืองไทยนะ นี่ค่ะ เนื้อติดซี่โครงค่ะ สมัยอยู่เมืองไทยอะ ตอนทันละแต่งงานเมืองนอกนะ <laughs> เคยมีหมู่ ก็เป็นเพื่อนกันแหละค่ะ คนเยอรมันนี่ แล้วเขาอะไปเฮ็ดบริษัทอยู่ประเทศลาวเนาะค่ะเนาะ ไปเปิดบริษัทอยู่ประเทศลาว เวียงจันทน์ <laughs> หัวคนเดียว หัวทะเลาะกับสามีค่ะ เถียงกับลาว เถียงไปเถียงมาก็กลายเป็นหัวขวัญนะ แต่หัวยังว่า บ่ได้เถียงกันจริงจัง เว้ากันไปเว้ากันมาแล้วก็เว้ากันทางวอตแอป แล้วก็หัวขวัญ โอ้ยเนาะ บ่ฮู้คือกันว่าเจ้าของเป็นบ้าหรือเป็นคนดี ปกติคันผัวเมียกันเขาสิเถียงกัน เถียงกันว่าเถียงกันเอาเป็นเอาตายเนาะ หรือจั่งออกข่าวเถียงกันว่า เมียว่าให้ไป <laughs> เอาธูปมาไหว้ โอ้ยเนาะ บาดเว้าไปเว้ามาก็นึกอยากหัว นึกอยากหัวเองเด้ ด่าเขาด่าสารพัดสารเพ ด่าทางวอตแอป <laughs> ด่าไปด่ามากัน ด่าไปเว้าไปเว้ามาก็หัวออกมานำ เว้านำจั่งซี้นะ เว้าเรื่องว่า เคยมีหมู่ คนประเทศเยอรมันนี่ ไปเปิดบริษัทอยู่ประเทศลาว อยู่เวียงจันทน์ อยู่เวียงจันทน์เมืองหลวงเนาะ แม่นมื้อนั้น มื้อนั้นนึกอยากจั่งใดดอก นึกอยากกินอิหยังหนอ นึกอยากกินแบบว่า ก้อยเนื้อ ลาบเนื้อแหม ก็เลยไปอันนั้น ไปซื้อ บ่ได้ไปกับลูกน้องดอก ไปผู้เดียว ไปกับลูกน้องก็จำบ่ได้เนาะ ซื้อมากิโลหนึ่ง ตอนนั้นก็บ่ค่อยรู้จักค่าเงินลาวปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเอาเงินไทยแลก บางเทื่อ สมัยก่อนเนาะ แลก 5,000 ก็ได้เป็นล้านจั่งซี้เนาะ ได้เป็นล้านเงินลาวเนาะค่ะเนาะ ไปร้านขายเนื้อเนาะ เออ มันไปกับลูกน้องคนหนึ่ง เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่จ้างมาก จ้างเขามาซักเสื้อผ้าให้ ซักเสื้อผ้าให้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีเด็กน้อยคนหนึ่งละ โอ้ เด็กน้อยอายุหลายแล้ว มีลูกมีผัวแล้ว คนลาวแล้ว จ้างเขามาซักผ้าให้นะ ไปซื้อเนื้อ อยากกินเนื้อ แต่คนหลายขายเนื้อเนาะ เอาเนื้อหมามาขายให้แม่ บ่ได้ คืออันนี้คือบ่ได้ไปปรักปรำเขาเด้ เว้าตามความจริง จั่งใดจั่งฮู้ว่าเป็นเนื้อหมา เพราะว่าอีพ่อก็กินเนื้อหมา แต่ยามลาวเมาเด้อีพ่อ อ้ายก็กินเนื้อหมา ลูกอาก็กินเนื้อหมา คนหมู่บ้าน บ้านแม่น่ะ สมัยก่อนน่ะ เด็กน้อยวัยรุ่นสิกินเนื้อหมา แต่คุมื้อบ่ฮู้ว่าเขากินบ่กินนะ ยามรถชนหมาตาย ก็เอามาเฮ็ด ยามคนยิง คนแบบว่าคนมีสี หมาเข้าไปในที่ดินเขา เขาก็ยิง คือจั่งหมาแม่จั่งซี้ เคยเข้าไปในที่ดินคนมีสี เขาก็ยิงตาย ยิงตายแถมบ่บอกเจ้าของพร้อมเด้ ให้ผู้อื่นเอารถใส่กระสอบแล้วก็แก่ไปกินเฉย บ่บอกเฮา แต่ก็ฮู้อยู่ว่าเขาเป็นคนยิง แต่เฮาก็บอก ไม่ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้เถียงกับเขา บ่มีสิทธิ์เลยที่โต้เถียง เพราะเขาเป็นคนมีอำนาจ เขาเป็นคนมีเงิน เราเป็นคนจน เราไม่สามารถที่จะทะเลาะเบาะแว้ง คือเราจะไม่ไปบอกว่า เฮ้ย พ่อใหญ่ ทำไมพ่อใหญ่ฆ่าหมาหนู ทำไมลุงยิงหมาหนู เนี่ย ถ้ายิงหมาหนู ลุงต้องให้ นี่ต้องเสียนู่นเสียนี่นะ ต้องมี แต่ก่อนบ่มีกฎหมายตัวนี้เนาะค่ะเนาะ คุ้มครองสัตว์เนาะ ค่ะ ก็เลย เออ ค่ะ ก็เป็นเวรเป็นกรรมไปก็แล้วกัน นู่นนี่นั่น พอดีไปตลาด <laughs> อยากกินลาบเนื้อ ลาบเนื้อ ก้อยเนื้อ มันเอาเนื้อหมาให้ คนขายน่ะ ระวังเลยพ่อพี่น้อง ไปประเทศลาว ประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศอะไรก็ซ่าง ระวังมันเอาเนื้อหมามาเฮ็ดลูกชิ้น เนื้อหมามาต้มเป็นน้ำซุปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ระวังเด้อ เนื้อหมามาเฮ็ดลาบให้เจ้ากินเนื้อดิบเด้อ ระวังเด้อ เพราะสิว่าระวัง เพราะเคยโดนแล้ว ที่เว้าให้ฟังน่ะ มีหมู่เป็นคนประเทศเยอรมนี ไปเปิดบริษัทอยู่ลาว ประเทศลาว อยู่เวียงจันทน์ แม่ก็นำไปเล่นนำ ตอนนี้เขาตายหรือเขายังบ่ฮู้ หรืออาจได้แฟนใหม่ก็บ่ฮู้เนาะ ไปซื้อเนื้อหมา บ่แม่นไปซื้อเนื้อหมา ไปซื้อเนื้องัวนี่ล่ะ อยากกินลาบ แต่ว่ามันเอาเนื้อหมามาขายให้ ตอนแรกบ่ฮู้เด้ โอ้ย ไข่ ตอนแรกบ่ฮู้เลยว่าเป็นเนื้อหมา ก็สิฮู้จั่งใดฮู้บ่ เพราะว่าเจ้าของมันคุ้นเคยกับกลิ่นหมา เพราะอีพ่อยามเวลาลาวเมาเหล้า ลาวไปกินหมานำเขา ลูกอาว ลูกอา ลูกพี่ลูกน้องก็กินหมา เด็กน้อยนำหมู่บ้าน วัยรุ่นกินหมา แฟนเก่าก็กินหมาจั่งซี้นะ ไปกินนำเขายามกินเหล้า เพื่อนบ้านก็กินหมา เพื่อนบ้านยามเขากินหมา บางครั้งเขาได้เนื้อหมา เขาก็เอาหมามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว มาตาก เวลาเขากินข้าวแลงข้าวหยังซี้ บ้านติดต่อกันเลย บางครั้งเขาทอดเนื้อหมา กินเนื้อหมาก็โซยมาเข้าฮูดังเฮา เฮาสิฮู้ว่ากลิ่นเนื้อหมา กลิ่นเนื้องัว กลิ่นเนื้อมันบ่คือกันเนาะ บาดนี้ซื้อมาบ่ฮู้เด้ว่าเป็นเนื้องัว บาดนี้มื้อเช้ามา มาหมักดีๆ หมักดีๆ แล้วก็สิเอามาปิ้ง ดังไฟเนาะ ปิ้ง พอดังไฟปิ้ง โอ้ย ควันแหม มันมันแหม กลิ่นกุยหมา กลิ่นหมานี่ มันออกมา มันตำหูดังบึบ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 เลยว่ะ ว่าซั่น นึกในใจว่ามันเป็นเนื้อหมาอยู่บ่ ว่าซั่นเนาะ แต่ความอยากของคนเฮา นึกอยากกินปิ้ง อยากกินย่าง เพราะว่าเฮาไปเที่ยวประเทศลาว ไปเที่ยวลาว เฮาก็ไปอยู่เทื่อเป็นเดือน 2 เดือนพุ้นล่ะเนาะ ไปเทื่อเป็นเดือน เพราะมี บอกง่ายๆ สามีแฟนคนเยอรมนีเนาะ ก็ไปอยู่เทื่อเป็นเดือน 2 เดือน ก็คือพอมาปิ้ง กลิ่นฉุน กลิ่นกุยหมามันออก เฮาฮู้ เราไม่กิน แม่บ่กิน ตอนอยู่บ้านท่าช้างเนาะ บ่กิน บ่กินเนื้อหมา แต่ว่าอีพ่อลาวเคยกิน อ้ายก็กิน อาวก็กิน ลูกอาก็กิน ลูกพี่ลูกน้อง เด็กน้อยวัยรุ่น ขี้เหล้านำหมู่นั้นมันก็กิน เฮาก็เลยฮู้จักกิน แถมเพื่อนบ้านกินหมา ยามเขาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ยามเขาทอดหมาซี้ กลิ่นมาเข้าหูดังเฮา เฮาก็ฮู้ว่ากลิ่นหมามันเป็นกลิ่นจั่งใด เรารู้เองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาฮู้ เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้มาตั้งแต่แม่น้อยๆ แล้ว ฮู้จักความก็ฮู้ว่า คนอยู่หมู่บ้านกินหมาเนาะค่ะเนาะ พอไปประเทศลาว <laughs> มันตั๋วเอาเนื้อหมาขายให้ก็บ่ฮู้ดอก ตอนนั้นโลเท่าใดก็บ่ฮู้ เงิน แม้กระทั่งเงินลาวเท่าใดก็บ่ฮู้ มันคิดว่าเท่าใดก็จ่ายมันไป เพราะว่าเฮาแบบว่า เงินลาวมันเป็นเงินกีบ มันเป็นเงินแบบว่า เป็นเงินหมื่นเงินแสน ก็แบบว่าบ่ค่อยได้ใส่ใจปานใด เขาบอกว่าเท่าไหร่แสนก็จ่ายเขาไปไว้แล้ว มันคิดว่าเป็นเงินไทยเท่านั้น แต่ฮู้แต่ว่ายามไปเปลี่ยนแลกเงิน ไปแลกเงิน เงินบาท เอาเงิน 5,000 บาทไปแลกได้เป็นล้าน สมัยก่อนเนาะ ก่อนสิมีผัว ผัวคนสเปนแต่งงานมาอยู่เมืองนอกนี่แหละ มีแฟนคนเยอรมนีมาก่อนนะ นั่นแหละ นึกอยากหัวเจ้าของคือกันว่า ผากจอมึงเอ้ย มึงเอาเนื้อหมามาขายตั๋วให้กูบ่ มึงเห็นกูเป็นคนโง่บ่ ซั่นดอก เนาะ แล้วว่า ไปประเทศลาว ลูกชิ้นลาว หรือว่าน้ำซุป น้ำหยัง อย่าระวัง ระวังเป็นเนื้อหมา ระวังเป็นน้ำซุปหมาเด้อค่ะเด้อ ระวังเป็นลูกชิ้นหมาเด้อค่ะเด้อ เวียดนามคือกัน โอ๊ย บ่ไว้ใจ เพราะงั้น ซื้อเนื้อมาเอง ทำเองดีที่สุดนะคะเนาะ ไปละค่ะ มีลูกค้า อิ่มพอดี อันนี้ก็ โอ้ย เหลือบักหลายหนึ่ง ถ้าเป็นทอดหลาย ทะเลาะกับแฟนหนึ่งอย่างหัว ทะเลาะกับเรา ทะเลาะกับเราแล้วจั่งมานอนหม่องเฮ็ดงาน ไม่มานอนตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ คืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์สองคืน มื้อนี้สามีโทรมาง้อแล้ว ถ้ามาง้อก็บ่คืนดี <laughs> โอ้ย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เล่นตัวก่อนเนาะ